สวัสดีครับทุกคน ในโลกของสัตว์เลี้ยงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง มี สาม สายพันธุ์สุนัขครับ ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามและกลายเป็นที่ฮอตฮิตที่สุดในปัจจุบัน โดยเสน่ห์เฉพาะตัว และก็คุณลักษณะที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ครับ หนึ่ง โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ ราชาแห่งความอบอุ่น โกลเด้น รีทรีฟเวอร์ ได้รับการยกย่องว่าเป็นสุนัขที่มีนิสัยดีที่สุดในโลกครับ ด้วยขนสีทองเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ และก็รอยยิ้มที่อบอุ่นนั่นเอง ทำให้พวกมันกลายเป็นที่รักของครอบครัวทั่วโลก จุดเด่นของเขานั้น นิสัยอ่อนโยน เป็นมิตรกับทุกคน ฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว เหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก สามารถฝึกให้เป็นสุนัขบำบัดได้ครับ สอง เฟรนช์บูลด็อก ดาวรุ่งแห่งเมืองใหญ่ เฟรนช์บูลด็อก หรือที่เรียกกันติดปากว่า เฟรนชี่ กำลังครองใจคนรักสุนัขทั่วโลกครับ ด้วยขนาดกระทัดรัดและก็ใบหน้าที่น่ารัก ทำให้เป็นสุนัขที่เหมาะกับการใช้ชีวิตในอพาร์ตเมนต์มากๆเลย จุดเด่นนั้นก็คือขนาดตัวครับ ขนาดเล็กเหมาะกับพื้นที่จำกัด ไม่ต้องการการออกกำลังกายมากนัก บุคลิกเฉียบคม แต่รักเจ้าของมากๆ เป็นสุนัขที่ไม่เห่ามากครับ สาม ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ลาบราดอร์ รีทรีฟเวอร์ ถือว่าเป็นสุนัขที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องมาหลายทศวรรษครับ โดยความซื่อสัตย์และก็ความหลากหลายในการใช้งาน ทั้งการเป็นสุนัขเลี้ยง สุนัขบำบัด และก็สุนัขช่วยเหลือ จุดเด่นนั้นก็คือความซื่อสัตย์ที่สูงที่สุด เรียนรู้ได้เร็วและก็ฉลาด ขนนั้นมีสามสี ดำ ช็อกโกแลต และก็เหลือง เหมาะกับงานหลากหลายครับ ลาบราดอร์มีพลังงานสูง และก็ต้องการกิจกรรมที่ท้าทาย ทำให้เป็นเพื่อนที่เหมาะกับคนที่ชอบกิจกรรมกลางแจ้ง ทั้งสามสายพันธุ์นี้ไม่เพียงแต่มีความน่ารักเท่านั้น แต่ยังมีคุณลักษณะที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ที่ต้องการความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว คนโสด หรือคนที่ต้องการเพื่อนแท้ที่ซื่อสัตย์ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ